เห็นไข่สองใบนี้ไหม คุณรู้ไหมว่าใบไหนเน่า ใบไหนไม่เน่า นะครับ มันมีวิธี มันมีวิธีที่จะรู้ได้เลยว่า ไข่ฟอหรือไข่เน่าหรือไข่ ดีไม่ดีเนี่ย มีเคล็ดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันดับแรกนะครับ เอาน้ำ น้ำใส่ ใส่ขันหรือใส่หม้ออะไรก็ได้มานะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไข่เนี่ย ไปลอยน้ำ นะลงน้ำ นะ เดี๋ยวมาดู จะสังเกตว่า ใบหนึ่งลอยอีกใบหนึ่งจมนะครับ ใบที่ลอยนั้นก็คือเป็นไข่ที่เน่าหรือไข่ฝ่อนั่นเองนะครับ ส่วนใบที่จมคือ ไข่ที่ยังมีคุณภาพดีอยู่นะครับ วิธีสังเกตง่ายๆแค่นี้